มากินเป็ดวันคริสต์มาสกันจ้ะ กินเป็ดอบนะคะเก็บ เป็ดอบคริสต์มาส เกลยูน นี่เป็น เรียกไม่ถูกแล้วลืม มา คริสต์มาสคริสต์มาส จ้า ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
Oh, sorry.
ผู้ชายทำกล้องล้ม มาเลยจ้า มากินด้วยกันนะทุกคน ตั้งกล้องไว้เหมือนเดิมก่อน เมื่อกี้ผู้ชายทำล้ม
God jul, skat.
กุลยูน Merry Christmas มากินเป็ดกันจ้ะกินเป็ด คุณสาอบเป็ด แม่จ๋าทำซอส อันนี้มันจะเป็นสลัดนะคะ องุ่นเขียว วอลนัท แล้วก็ เรียกว่าอะไร ลืมชื่อ ขึ้นช่ายเหรอ ไม่ใช่ขึ้นช่ายอะไรนะ อ่ะ ลืมชื่อ แล้วก็วิปครีมนะคะ เรียก ปีนี้ฉลองคริสต์มาสสองคนตายาย เพราะว่า ไม่ได้ไปฉลองกับครอบครัว เพราะว่าปีนี้ คุณสาทำงาน เขาทำงาน work from home เนาะ เขาก็ไปไหนไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ไปฉลองกับครอบครัวนะคะ ก็เลยสองคนตายายแบบเหงาๆ This make up?
Mhm.
ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> ใหญ่บักเอฟเลยนะ เต็มปากเต็มคำ เรากินอยู่บ้านเรา <laughs> ไม่มีใครรู้ โอเคทุกคน คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า มีความสุขทุกคนนะคะ